คัน UL นะครับ Silent Stream ของ Caesar เข้ามานะครับ เหนียวเหนียวเลย คันเบามาก สปริงดีดเหยื่อดีมากเลยนะครับ เหนียวเหนียวเลย เหนียวเหนียวแบบนี้เลยนะครับ ที่สำคัญคือมันพกสะดวกมากครับ เป็นคัน UL ที่พกสะดวกมาก จะให้ดูนะครับ มันสี่ท่อน แค่นี้เลยนะครับ มาในซองบุนวมอย่างดีนะครับ ซองอย่างดีมากนะครับ อยากจะให้ดูข้างในซองกันว่า ข้างในนี้ไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นรอยเลยนะครับ เพราะว่า จะเห็นหรือเปล่าเอ่ย มันมีสี่ชั้นเลยนะครับ ชั้นละส่วนเลยนะครับ มันมันดำก็เลยมองไม่เห็นนะครับ อ่าเห็นแล้ว มันมีสี่ชั้นเลยนะครับ ด้านในเนี่ย ส่วนละชั้นเลย เก็บแบบไม่ต้อง ไม่ต้องกลัวเลยว่ามันจะเป็นรอย จริงๆแล้วมันก็แค่ยาวแค่ฟุตกว่าๆเท่านั้นเองครับ ต่อแล้วก็มาเป็นความยาวรวมก็ห้าฟุตห้าครับ สี่ท่อน ห้าห้าสี่ เอส ห้าห้าสี่ น้ำหนักเหยื่อก็ หนึ่งถึงเจ็ด กรัมนะครับ ใส่ พี อี ศูนย์จุดสี่ ถึง ศูนย์จุดแปด นะครับ ประมาณนี้ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับตัวนี้ ของดีเลย